ขึ้นเบอร์ปุ๊บก็มีสายจากทางบ้านโทรศัพท์เข้ามาเลยนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับจักรยานด้วยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรียงลำดับกันไปนะคะคุณผู้ชมรับสายนี้กันก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณพิมพ์คะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพิมพ์ได้ยินชัดเจนนะคะ
ได้ยินค่ะ
โทรจากที่ไหนคะคุณพิมพ์
โทรจากคอนโดที่บ้านนะคะ
อ๋ออยู่ย่านไหนคะ
อยู่แถวพระรามสามค่ะคือไม่ใช่ไม่ใช่คอนโดตัวเองอะค่ะมาอาศัยคอนโด
พระรามสาม
ครับ
พี่ชายอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นคะคุณพิมพ์คะ
คือตัวเองสร้างบ้านใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ทีนี้จ้างจ้าง
ครับ
interior จ้าง interior มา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 ทำบ้านทีนี้เขาบอกว่าโอเคเขารับซ่อมเออสร้างบ้านให้ด้วย
ครับ
คราวนี้ตัวเองเห็นว่าเขาเป็นคนแบบว่าเออมีผลงานลงในสื่อนิตยสารเยอะแยะเนี่ยบ้านในฝันอย่างเงี้ยแล้วก็บ้านและสวนซึ่งลงหน้าปกลงอะไรเยอะมากก็คิดว่าเขาเป็นคนที่แบบมีผลงานมีอะไรดี
ค่ะ
ตอนนี้เขาพอตอนสร้างบ้านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเซ็นสัญญาซึ่งสัญญาในสัญญาเรารู้ว่าแบบว่ามันไม่ไม่ควรจะเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าพอเซ็นสัญญาปุ๊บเขาขอเงินไปเลยนะสามล้าน
โอ้
พอลงเสาเข็ม
นี่เป็นเงินทั้งหมดเลย
เอ๊ะ
ปุ๊บ
หรือเปล่าครับ
คือคือบ้านหลังนี้ตัวเองสร้างสร้างคือตัวทุ่มเงินทั้งหมดเลยเพราะตัวเองมีลูกหลายคนแล้วตัวเองอายุมากแล้วจะหกสิบ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ค่ะคุณพิมพ์คะการการสร้างบ้านนี่เราเขาตีราคาให้ไหมคะว่ากี่บาท
คือคือตอนแรกที่ที่คุยกันว่าจะสร้างบ้านแล้วก็ออกแบบบ้านให้เนี่ยมันประมาณประมาณเกือบเกือบยี่สิบล้าน
ค่ะ
อืม
แล้วพอทำไปทำมาเนี่ยเขาเขาขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยเขาก็เหมือนว่าในสัญญาเขาบังคับให้เราเหมือนว่าไม่เชิงบังคับเขาเขียนว่าโอเคต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็บอกโอเคเราไม่ซื้อเฟอร์นิเจอร์เพราะเฟอร์นิเจอร์เขาแพงมากเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แค่ขาโต๊ะอันเดียวก็เป็นล้านแล้วอ่ะเรา
ครับ
โอ้โห
บอกว่าเราไม่ซื้อเราไม่ซื้อนะคะบอกของเขา
หุ้มทองคำหรือเปล่า
import มา
เออ
พอเสร็จแล้วพอเราไม่ซื้อใช่ไหมเนื่องจากเราเซ็นสัญญาไปแล้วเพราะแฟนเป็นคนดูทีนี้เขาไม่มีเวลา
ค่ะ
ครับ
พอเขาไม่มีเวลาเขาก็โอเคบอกว่าทำไปเถอะเพราะว่าเขามีชื่อเสียงเขาคงไม่โกงเราหรอก
อืมก็คืองวดแรกจ่ายไปสามล้าน
พอพอ สามล้านนี่คือตอนแรกที่ที่พอพอพอเริ่มทำสัญญากับเขาเพราะตอนแรกเขาออกแบบบ้านให้เขาบอกว่าถ้าคุณไม่คุณไม่ไม่ไม่ตกลงไม่เซ็นนะผมก็จะไม่ทำแล้วนะ
ครับ
เราก็เลยเออเห็นเขามีชื่อเสียงเราอยากให้คนมีชื่อเสียงมาทำบ้านให้เราสวยๆไงเพราะว่าดาราก็เขาก็ให้เขาทำ
ค่ะ โอ
ครับ
แล้วเขามา
้
คุณ
อ้างว่าโอเคดาราคนนี้ก็โกงเงินเขาอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้ทำไมทำอย่างนี้อะไรเงี้ยปรากฏ
ครับ
อืม
ว่าอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเราจะพูดถึงว่าพอพอเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยเขาเราจ่ายไปสามเอ่อสามล้านพอไปขอแบบขออะไรมาลงเสาเข็มเนี่ยตัวเองจ่ายไปอีกหกล้าน
ค่ะเป็นเก้าล้านแล้วเนาะ
ครับ รวมเป็นเก้า ล้านแล้วนะครับ
พอเราจ่ายไปจ่ายมาใช่ไหมเราก็ไม่รู้นะว่าว่าว่ามันจะต้องเป็นงวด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 นี้แต่เรารู้ว่าโอเคตอนที่ตรงตอนที่จ่ายจ่ายแรกๆอะเสาเข็มขึ้นบ้านอะไรเขาก็ดีบอกโอ้เนี่ยบ้านคุณจะได้เสร็จก่อนนะคุณจะได้อยู่ปีหน้าแล้วนะ
ค่ะ
พอเริ่มเริ่มเริ่มทำไปน้ำก็เริ่มท่วมปีห้าสี่
ครับ
ปลูกบ้านตัวเองก็โดนน้ำท่วมด้วยแต่บ้านหลังเนี้ยตัวเองยกพื้นสูงมันก็ไม่ท่วม
อ๋อ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอมกราเขาจะมาทำให้มกรามีนาเมษาเขาก็ไม่ทำเขาก็ยื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตัวเองก็ไปแจ้งสคบ
อืม
แจ้งสคบก็สคบก็กลายเป็นว่าโอเค คือไปคอมโพม i สกับเขาว่าเออคุณตกลงว่าคุณอย่างนี้แล้วกันนะให้เขายืดเวลาไปอีกหนึ่งปี
ครับ
ถ้าหนึ่งปีแล้วเขาไม่ทำให้คุณต่อให้เขาอีกหกเดือนนะครับเอาให้เขาอีกหกเดือนเสร็จหลังจากหกเดือนเนี่ยคุณก็จะต้องเขาจะต้องจ่ายค่าปรับให้คุณวันละหนึ่งพัน
ค่ะ
อืม
เราบอกเราไม่เห็นด้วยก็บอกคุณไม่ต้องยุ่งเพราะคุณไม่ได้คนเซ็นสัญญา
ครับ
เราไม่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขามาพูดแบบนี้แล้วเราบอกเรายังเคลียร์ไม่เสร็จแต่เขาบอกว่าเขามีงานอื่นต้องทำต่อนะ
อืม
เราบอกเอาเขายังเคลียร์เราไม่เสร็จทำไมทำไมอย่างนี้แล้วเขาคุณมีงานอื่นทำทำไมคุณพนักงานคุณมานั่งเจ้าหน้าที่มานั่งตั้งห้าหกคนเพื่ออะไร
ค่ะก็คือคือล่าสุดเนี่ยถ้านับเอาวันนี้เขารับเงินจากคุณพิมพ์ไปแล้วเก้าล้านถูกต้องไหมคะ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะรวมเฟอร์นิเจอร์ด้วยเพราะตอนแรกที่สร้างเฟอร์นิเจอร์ทำบ้านเนี่ยเขาไม่ยอมคืองานมันไม่เดินไง
ค่ะ
ครับ
เขาก็พยายาม push ให้เราซื้อเฟอร์นิเจอร์เขาคุณนะออกแบบบ้านบ้านผมทำออกแบบบ้านนะเฟอร์นิเจอร์กับบ้านนะมันถ้าคุณอยากบ้านเสร็จเร็วคือเราอายุเยอะแล้วจะหกสิบแล้วแล้วก็โอเคอยากให้บ้านเสร็จเร็วเขาก็ใช้วิธีนี้ว่าอยากให้บ้านเสร็จเร็วนะคุณจะต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์ผมไปเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ผมกับแบบบ้านที่ออกให้นะมันจะเข้ากัน
อืม ค่ะ
อืม
ถึงเวลาบ้านจะเสร็จเลยนะ
อ่า
ครับ
เราก็ยอมจ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์เพราะไม่ไม่มีเวลาไปหา
สรุปแล้วรวมจ่ายไปเท่าไหร่คะ
จ่ายไปสามสิบกว่าล้านละ
โอ้โห
โอ้โฮ
แล้วตอนนี้สภาพบ้านเป็นยังไงคะ มีมีอะไรมาเสร็จแล้วบ้าง
ได้แต่โครงค่ะ
ได้แต่โครง
ได้แต่โครงสร้างบ้านพื้นก็ไม่มีฝ้าก็ไม่มีนกเข้าไปขี้เต็มไปหมดเราก็ต้องไปปะไปอึไปอะไร
ครับ
แล้วตอนนี้เราเราติดต่อผู้รับเหมาได้ไหมคะ
เขาติดต่อได้เขามีที่อยู่มีอะไรแต่เขาเอาเงินเราไปเที่ยวเมืองนอกเอาเงินไป
โอ
อืม
ไป้จ่ายเงินเดือนคนงานอะไรของเขาก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เขาไม่มีเงินจะทำ
ครับคุณ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาพูดอย่างนี้เขาไม่มีเงินทำ
พิมพ์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดคุยกันกับคุณวีรุทัยเลยก็แล้วกันนะคะ คุณพันแม่นำนะคะ
ค่ะ
ค่ะอาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นกรณีนี้นี่เป็นความผิดทางแพ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องผิดสัญญาเอ่อดิฉันอยากจะเห็นสัญญาโดยละเอียดนะคะถ้าคุณพิมพ์สะดวกเนี่ยคุณพิมพ์สามารถส่งมาให้ที่หลังรายการได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้จะช่วยดูให้และส่วนประเด็นที่คุณพิมพ์ได้ไปติดต่อแล้วก็เอ่อเกิดความรู้สึกที่ไม่ประทับใจกับการให้บริการของสคบนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดิฉันขออนุญาตเอ่อเรียนให้คุณพิมพ์ได้ทราบว่าคุณพิมพ์สามารถไปติดต่อกับ สคบได้อีกครั้งหนึ่งแต่ไปเป็นผู้อำนวยการเลยนะคะเป็นผู้อำนวยการที่สำนักนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเกี่ยวกับสคบโดยสคบโดยตรงนะคะแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือถ้ายังรู้สึกว่าอยากได้ความยุติธรรมแบบรวดเร็วทันใจสามารถตั้งทนายความขึ้นฟ้องคดีได้เลยค่ะเพราะว่าอายุความเนี่ยเราต้องรีบแล้วนะคะเพราะนี่ตั้งแต่ปีห้าสี่ค่ะ
คือคือปัญหาคือ เคยเคยไปถามหาหาทนายแล้วทนายบางคนเขาก็แบบไม่รับเขาบอกว่า คดีนี้คุณแพ้แล้วคุณถ้าถูกคุณชนะคุณก็ได้แต่กระดาษมา เพราะกฎหมายเมืองไทยแค่ว่าโอเคคุณฟ้องคดีแพ่งไปผมไม่ได้เดือดร้อนนี่ผมก็นั่งอยู่เฉยๆได้พอหมดสัญญาผมก็เขาล้มฟ้องล้มอะไรผมก็กลับมาใหม่ได้ อันนี้คือปัญหาที่ตัวเองฟ้องไปแล้วตัวเองเสียเงินแล้วตัวเองก็จะไม่ได้อะไร
คุณพิมพ์คะอันนี้
แล้ว ค่ะ
ที่ปรึกษาขออนุญาตเป็นกำลังใจให้คุณพิมพ์นะคะเมื่อสักครู่คุณพิมพ์บอกว่าบริษัทเนี่ยเขามีชื่อเสียงลงหนังสือบ้านและสวน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเเป็นผู้มีชื่อเสียงในสังคมที่ปรึกษาคิดว่าเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการชำระหนี้จากเขาอยู่แล้วตอนนี้กฎหมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องการล้มละลายเนี่ย ประเด็นการล้มบนฟูกก็แทบจะไม่มีแล้วก็ยังอยากให้คุณพิมพ์เนี่ยเชื่อมั่นในความยุติธรรมนะคะของกระบวนการยุติธรรมของศาลไทยอยู่นะคะ อย่าเพิ่งไป หวาดหวั่นกับความวิตกกังวลที่ว่าฟ้องไปแล้วก็ได้แค่กระดาษแค่คำพิพากษาเพราะกระบวนการที่เข้าสู่ศาลเนี่ยผู้พิพากษาจะต้องเรียกโจทก์และจำเลยมานะคะเพื่อพบแล้วก็ ดูว่าประเด็นเนี่ยสามารถที่จะเจรจาระงับข้อพิพาทโดยการประนีประนอมได้หรือไม่ แล้วตรงนั้นเนี่ยนะคะคุณพิมพ์ก็จะพบทางออกที่เพิ่มเติมอยากให้คุณพิมพ์เชื่อมั่นและศรัทธาในกระบวนการยุติธรรม แล้วก็อย่างที่ดิฉันเรียนคุณพิมพ์ไปเมื่อสักครู่เนี่ยคุณพิมพ์สามารถส่งเอกสารที่เป็นสัญญา รายละเอียดเกี่ยวกับงวดงานมาให้หลังรายการได้ค่ะทางรายการเรายินดีที่จะช่วยดูให้โดยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแต่ใดๆค่ะ
คุณพิมพ์คะ
พอดีหาทนายมาสองถามไปทนายไปสองคนเขาหัวเราะแล้วก็บอกว่าคุณทำสัญญาอย่างนี้มาได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาบอกโอกาสชนะมันก็แทบจะไม่มีถึงมี ฟ้องไปคุณก็ไม่ได้อะไรนะผมบอกไว้ก่อนว่าคุณจะเสียเงินฟ้องหรือเขาถาม
ค่ะ ก็อย่างที่ที่ปรึกษาเรียนคุณพิมพ์ไงคะว่าเบื้องต้นให้คุณพิมพ์ส่งสัญญามาให้ทางรายการเราดูก่อนนะคะเพราะว่าที่ปรึกษาจะไม่พูด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชี้มูลคดีจนกว่าที่จะเห็นรายละเอียดของสัญญานะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความมั่นใจในการดำเนินงานของคุณพิมพ์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ